Subscribe ช่อง Mesara เราจะแจก VIP 50 บัญชีท่านแรกเท่านั้นนะคะให้สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Mesara นะคะ วันนี้จะมานำเสนอตัว VPN นะคะที่เสถียรอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นแอปดีๆที่มาแนะนำวันนี้นะคะ สามารถดาวน์โหลดได้บน App Store นะคะ ได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android นะคะ แล้วก็เว็บแอปตัวนี้นะคะ สามารถที่จะ เข้าใช้งาน นะคะ เชื่อมต่อกับ IP ต่างประเทศได้นะคะ ใครที่อยากจะเข้าเว็บที่ประเทศของเราโดนบล็อกนะคะ สามารถที่จะใช้ VPN ตัวนี้ในการเปลี่ยน IP address ของเรานะคะ ให้ไปอยู่ต่างประเทศได้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะใช้งานเว็บที่โดนบล็อกได้นั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ของเขาเนาะ แล้วก็สำหรับใครที่อยู่ต่างประเทศนะคะ แล้วก็อยากจะ ใช้ VPN บ้านเราก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ คนที่เคยใช้น่าจะรู้นะคะว่ามีประโยชน์มากๆเลยนะคะ อันนี้ก็ให้เข้าลิงก์ใต้คลิปมาดาวน์โหลดได้เลยนะคะสำหรับได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะคะ ก็กดดาวน์โหลดได้เลยเนาะ เดี๋ยวรอการดาวน์โหลดสักครู่นะคะ โอเค เปิดขึ้นมาเลย กด Accept and Continue นะคะ แล้วก็นี่นะคะ ใครที่อยากจะใช้แบบเต็มรูปแบบไปประเทศไหนก็ได้เลยเนี่ยค่ะ เราจะต้องเสียค่ารายปีนะคะ ก็คือ 389 บาทนะคะ ไม่แพงนะคะทุกคน ใครที่ใช้อยู่เป็นประจำก็สามารถที่จะซื้อเป็น รายปีได้นะคะ อันนี้เราจะใช้ได้เซิร์ฟเวอร์ที่เสถียรสุดๆนะคะ เซิร์ฟเวอร์ที่เร็วนะคะ แล้วก็ปลอดภัยนะแล้วก็มีหลายประเทศให้เลือกนะคะ อันนี้สามารถที่จะซื้อได้นะคะ ส่วนใครที่อยากใช้ฟรีนะคะ ก็ปัดมาทางนี้นะคะ แล้วก็ process and basic นะคะ ใช้ basic ไปก่อนนะคะ ก็จะมีขึ้นนะคะสำหรับ basic เนาะ ก็กดเข้าไปเลยนะคะ ก็จะเป็น auto นะคะ เราจะไม่สามารถเลือกได้นั่นเอง ก็กดอนุญาตก่อน เราจะไม่สามารถเลือกประเทศได้นั่นเองนะคุณ ถ้าเราไม่ นี่นะคะ เราจะมาดูเซิร์ฟเวอร์ของเขานะคะ นี่เราจะไม่สามารถที่จะเลือกเซิร์ฟเวอร์ได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะใช้จริงๆเนี่ย ก็ให้ เลือกเซิร์ฟเวอร์ได้เนี่ย นี่นะคะ ไปประเทศต่างๆเนี่ย เราต้อง VIP นะคะ ก็คือ เสียตังค์นั่นเองนะคะ อันนี้ก็ใครที่อยากลองใช้ก็มาลองใช้ตัวนี้นะคะ ส่วนเดี๋ยวเราจะมาดูเมนู VIP กันนะคะ ว่ามันจะเร็วและมีประสิทธิภาพขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวขอล็อกอินเข้าใช้ก่อนนะ เดี๋ยวเรา disconnect ก่อนนะคะ สักครู่นะคะ โอเค เราล็อกอินเข้าใช้งานนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นโหมด VIP นะคะ VIP เนี่ยเราจะได้อะไรบ้างนะคะ เราก็จะมาดูเซิร์ฟเวอร์พวกนี้ได้เลยนะคะ โซเชียลมีเดียต่างๆนะคะ นี่ก็จะถ้าใครเข้าเล่นในแบบเนี้ย คือเกมก็สบายเลยนะคะ สามารถที่จะ ไปอยู่ต่างประเทศแล้วก็เล่นในโหมดของต่างประเทศได้นะคะ เห็นไหมคะ ก็จะ เสถียรนะคะ นี่เนาะ Netflix นะคะ หรือไปประเทศอื่นๆนะ สิงคโปร์นะคะ นี่นะคะ ก็จะมีให้เราเลือกเยอะแยะเลยนะคะ อันนี้ก็จะมีUnited นะคะ ก็จะมีหลายเซิร์ฟเวอร์ให้เราเลือกนะคะ ก็คือเราจะเห็นว่ามันจะสีเขียวเยอะมากๆเลยนะคะ นี่เนาะ สตรีมมิ่งนะคะ Pornhub ก็ได้นะคะคนนี้เนาะ โอเคนะ นี่นะคะ สามารถเลือกเข้าใช้งานได้เต็มที่เลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะ ลอง เซิร์ฟเวอร์แบบ เซิร์ฟเวอร์ ไปที่ United นะคะ ก็คือไปประเทศอังกฤษดูบ้างนะคะ นี่ ลอสแองเจลิสนะคะ นิวยอร์กก็ได้นะคะทุกคน เราจะไปที่ไหนนะ เชื่อมต่อเลย นิวยอร์กนะคะ ตอนนี้เราก็จะเป็น VPN ของนิวยอร์กแล้วนะคะ สามารถเข้าใช้งานต่างๆได้นะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าเราจะต้องใช้ แอปอะไร แอปต่างๆนะคะ ที่เขาสามารถให้ใช้นะคะ อันนี้ก็เราจะเข้า Google แต่ว่า VPN ของเราจะไม่ใช่อยู่ประเทศไทยนะคะ ก็จะเข้าจาก นิวยอร์กมานะคะ นั่นเองนะ ใครที่ใช้แอปอะไรก็อยากจะเข้าเว็บไหนนะคะ ก็สามารถที่จะเข้าได้นะคะ ก็จะใช้งานได้ปกตินะคะ เสถียรเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเรามาดู YouTube กันบ้างนะ นี่นะคะ ถือว่าความเร็วนี้ก็เร็วนะคะ เพราะว่า อันนี้เป็นที่สัญญาณอินเทอร์เน็ตด้วยนะคะ ทุกคน ขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตของเราด้วยนะ นี่นะ เราลองดูเนาะ ก็ปกตินะคะ เข้าใช้งานแบบเสถียรเลยนะคะ
Want the latest Amazon device? Get it now, pay over time with Amazon monthly payments.
นี่เห็น ไหมคะว่า โฆษณาก็จะเป็นแบบต่างประเทศให้เรา
Break your purchase into easy installments.
เลยนะคะเป็น Amazon Shopping นะ
Pay monthly.
คะ
No interest, no stress.
ก็คือเขาจะเอา แบบโฆษณาต่างประเทศให้เรา เพราะเขานึกว่าเราเข้าจากนิวยอร์กนั่นเองนะคะ โฆษณาก็จะเป็นต่างประเทศนะคะ ทุกคนนี่เนาะ นี่นะคะ ก็ถือว่าเสถียรเลยทีเดียวนะคะ ใช้งานแบบดีเลยนะคะ ใครอยากลองใช้งานก็สามารถไปใช้งานได้นะคะ disconnect นะคะ ก็ จะได้แบบนี้นะคะ กดตัดการเชื่อมต่อนะคะ ก็จะกลับมาสู่ประเทศไทยแล้วนะคะ โอเคนะคะ ก็มารีวิวแอปดีๆกันไว้เพียงแค่นี้นะคะ ถ้าใครชอบก็สามารถที่จะ ไปดาวน์โหลดใต้คลิปได้เลยนะคะ แล้วก็แจกนะคะทุกคนแจกเนาะอันนี้ลืมบอกนะคะ แจกสำหรับใครที่กด subscribe นะคะ ให้คลิปให้ช่อง Mesara นะคะ แล้วก็กดไลค์คลิปนี้ด้วยนะคะ แล้วก็กด subscribe ช่อง Mesara เราจะแจก VIP 50 บัญชีท่านแรกเท่านั้นนะเข้ามา ลิงก์ Open Chat นะคะ ได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าใคร subscribe แล้วก็ส่งรูปภาพนะคะ แล้วก็ส่ง รูปภาพเข้ามาที่ Open Chat ได้เลยนะคะทุกคน แล้วก็ 50 ท่านแรกเนี่ยก็จะได้รับบัญชี VIP ฟรีนะคะให้ไปทดลองใช้นะคะ อันนี้ก็ มาขอรับได้เลยนะ โอเคนะคะ วันนี้ก็นำมาฝากกันเพียงแค่นี้นะคะ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ